กันนะครับ ตีเรียบร้อยติดเรียบร้อยครับ <coughs> บนเขาสูงนะครับ ป่าร้อยครับผม ตีแล้วติดแล้วนะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ จัดงามๆอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ติดแล้วนะครับ ไก่ตัวเดิมเฉลย งามๆครับ ไก่ตัวที่ตีเมื่อวานไปต่อ ได้หนึ่งตัวนะครับอันนี้หนึ่งตัวครับ นะครับ ติดแล้วนะครับ ตีโหดนะครับ ตีโหดมาก ติดแล้วนะครับ โอ้โหเดือย โคตรเดือย โคตรของโคตรเดือย ตัวนี้ผมตามมาหลายปีครับไม่ติดครับ ผมตามมาหลายปีตี เข้ามาไม่ตีนะครับ มาปีนี้ตีเลย ป่าร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับไก่ป่าร้อยโหดมาก สวยๆเลย ดูเดือย ดูเดือยครับ เดือย นี่ครับ ป่าร้อยนะครับตัวนี้ เข้ามาตีโหดมากครับ วางไข่ไม่ถึง10 นาทีครับไอ้ตัวนี้ เข้ามาตีแน่นอนครับ ตัวนี้วางกี่หลักก็ตีครับเมื่อวาน ลองตอนเย็น 5:30ก็ตีอยู่ครับ ตัวนี้ก็ตีครับ งามๆเลยครับ ป่าร้อยนะครับ นี่ครับบนเขาสูงนะครับป่าร้อยนะครับ เขาสูงเลยนะครับดูครับ ครับ โหดจัดครับ แขนครับแขนที่โดนตีครับ นี่ครับ ตัวเมื่อวานครับเดยดำหนึ่งข้างเดยงานหนึ่งข้างครับตัวเดิมครับหมานจัดครับผม เสียโจ้ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับ นักรบย่อนมีบาดแผลนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม